ไพ่ใบที่หนึ่งกับคำถามที่ว่าตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้การเงินของคุณเป็นอย่างไรคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ เป็นไพ่แบมือนะครับแล้วก็มีเหรียญสิบอยู่สามเหรียญ <laughs> ก็ตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้การเงินคุณแย่มากๆนะครับนะน้องหวายนะพี่จีนนะเงินแทบจะไม่พอใช้อึดอัดมากการเงินนี่คือแบบว่าต้องจ่ายเยอะมากๆแต่รายรับที่ได้มามันน้อยเหลือเกินมันอึดอัดอึดอัดอ่อเขาเรียกว่าอะไรกระเบียดกระเสียดใช้ต้องดิ้นต้องรนเหนื่อยมากๆหยิบยืมบ้างขอยืมบ้างอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็คือผ่านไปได้ต่อเดือนต่อเดือนแต่บอกเลยครับว่าแย่มากๆสำหรับการเงินตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันวันนี้นะค่อนข้างจะเหนื่อยกับเรื่องการเงินแน่นอนครับค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดไม่ค่อยจะพอใช้ไม่ค่อยจะพอจ่ายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับนะน้องหวายครับนะแล้วก็พี่จีนเนาะเป็นลักษณะที่เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะติดขัดสะดุดสะดุดอยู่ตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้เลยเหนื่อยมากๆครับการเงินไม่ค่อยขึ้นนะได้น้อยแต่จ่ายเยอะถูกต้องไหมครับนะถูกต้องไหมน้องหวายถูกต้องไหมพี่จีนประมาณนั้นเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าการเงินตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้มันมันเข้าน้อยอ่ะมันน้อยลงกว่าเดิมมันลดลงกว่าเดิมหรือว่าค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นกว่าเดิมก็ได้ประมาณนี้ครับมันไม่พอต่อการที่เราจะใช้จ่ายได้อย่างสบายมันไม่สบายเท่านั้นเองมันอึดอัดไงถึงแม้จะผ่านไปได้เดือนหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งแต่มันอึดอัดครับอืม นะมันอึดอัดมันอึดอัดครับมันอึดอัดมากๆนะฮะ พี่จีนบอกว่าจะตายอยู่แล้วจ้านะน้องหวายบอกว่าหมุนตลอดนะอ่ะมาดูไพ่ใบที่สองนะครับการเงินของคุณนะฮะจะได้เงินมาจากอะไรนับหนึ่ง นับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ เป็นรูปมือนะฮะแล้วก็ท้องฟ้านะครับยื่นลงมาแล้วก็เป็นเงินสี่ปึกโอ้โหสี่ปึกใหญ่ๆว้าวมากว้าวมากว้าวมาก ยินดีด้วยกับบ้านสีเหลืองนะฮะก็บอกได้เลยนะครับสำหรับบ้านสีเหลืองเนาะเงินที่คุณกำลังรออยู่นะไม่ว่าจะรอจากการขายที่ขายทางรอจากคดีความรอจากสามีรอจากอะไรก็แล้วแต่นะมีโอกาสจะได้มาหนึ่งก้อนครับใกล้จะได้แล้วนะและอาจจะได้โชคลาภก็ได้นะหรือได้จากฟ้าประทานอะไรแบบนี้ครับหรือแบบไม่ได้มาได้มาจากการที่เราไปทำงานไม่ต้องฮะแต่ว่ามันเป็นงานเป็นเงินที่เรารออยู่อะครับนะรอจากการค้าขายรอจากการขายบ้านขายที่หรือรอจากสามีหรือรอเงินก้อนจากอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเข้ามาในเร็วๆนี้สิ่งที่คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่มีโอกาสจะได้สัมผัสในเร็วๆนี้ครับอืม ไพ่ขึ้นแบบนี้เลยเพราะนั้นคุณมีแน่นอนเนี่ยมีแน่นอนเงินที่คุณรออยู่และคาดหวังอยู่มีไหมครับนะน้องหวายกับพี่จีนมีเงินที่รอรออยู่ไหมเงินที่คาดหวังว่าจะได้รออยู่ไหมเออถ้ารออยู่มีโอกาสจะได้นะครับแสดงความยินดีล่วงหน้านะอืม เงินที่คุณกำลังรออยู่ไม่ว่าจะได้จากโชคลาภไม่ว่าจะได้จากอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ใช่ได้จากงานนะฮะอาจจะเป็นลาภลอยอาจจะเป็นเอ่อคดีความเงินประกันเงินเวนคืนขายที่ดินทรัพย์สินมรดกนะเป็นแบบนี้เลยครับที่มันจะวนเข้ามาเพราะนั้นมีโอกาสจะได้นะครับเงินก้อนนี้นะ อ่ะแล้วมาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับน้องหวายบอกว่ามีโชคสักที ไพ่ใบสุดท้ายนะครับนะปลายปีนี้นะมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนหรือไม่คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ยาฮู เป็นรูปผู้หญิงนะครับอยู่ในยามกลางคืนแล้วก็ตั้งครรภ์อุ้มท้องอยู่นะก็ถือว่าโอกาสข้างหน้านะครับคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้จับเงินก้อนแต่ว่าปีนี้ได้ก้อนเดียวก้อนที่คุณกำลังรออยู่นั่นแหละก้อนเงินที่คุณกำลังรอใครรอเรื่องโชคลาภก็อาจจะได้จากโชคลาภรอจากการทำคดีความฟ้องร้องนะอย่างพี่จีนเนาะหรือว่ารอจากการขายที่ขายบ้านหรือว่ารอจากอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสจะได้เงินก้อนนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้แต่ถ้าหมดจากก้อนนี้ไปแล้วจะมีอีกไหมไม่มีแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้ก้อนนี้ก่อนส่วนอีกก้อนหนึ่งอาจจะได้ไปได้ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคาดหวังว่าจะได้มาอีกยังไม่ได้ปีนี้อาจจะได้มาสักก้อนหนึ่งนะครับก้อนใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่นะเท่าที่เปิดมาสี่บ้านมีบ้านสีเหลืองบ้านเดียวนะครับที่จับเงินปึ้ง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 ขนาดเนี้ยเพราะนั้นขอฟันธงครับในบรรดาสี่บ้านเนี่ย ตรงโจทย์ที่สุดเลยก็คือบ้านสีเหลืองมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่แน่นอนครับฟันธง